ครับก็สำบายดีครับมีหลักไฟรายการที่ก็ลอกสุขุสุขคนครับพี่น้อง มื้อนี้ผู้ขับหนุ่มน้อยน้ำมนต์คนบ้านไผ่ครับหนุ่มบ้านไผ่คนโกคนโซ่ผู้หายใหญ่นั่นละมาพบมาพอกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมครับ <laughs> เอ้าก็มาพบมาพอกันคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง ก็เป็น เป็นสิ่งที่ดีครับพี่น้องก็จังจังมื้อนี้ก็ได้ มีมีแนวแปลกๆครับพี่น้อง ก็มี V Coffee V Coffee ครับพี่น้องอ่าอาราบิก้าชั้นดีแล้วก็ผสม สารสกัดจากธรรมชาติยี่สิบสามชนิดพุ่นเด้ครับพี่น้อง ยี่สิบสามชนิดพุ่นเด้บ่แม่นธรรมดาเลยเนี่ย <laughs> ยี่สิบสามชนิด ตอนนี้ก็ดื่มอยู่คือกันครับพี่น้องตอนนี้ก็กินอยู่คือกัน ครับผมก็ ก็ขอบคุณน้องชัยครับดีเจน้องชัยที่ ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการแล้วก็เลยเอาเอามาให้ซิมครับพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆครับอืมเอามาให้ซิม ถือว่าใส่ได้ครับพี่น้องรสชาติกลมกล่อมครับ ก็ โอเคครับพี่น้องอืมโอเคครับ ก็ เป็น สารสกัดจากธรรมชาติ ยี่สิบ สามชนิดครับยี่สิบสามชนิด เดี๋ยวยังสิมาบอกให้ฟังว่า ในจำนวนยี่สิบสามชนิดนั้น มีอีหยังแหน่อืมจังซี้ จังซี้ก็มีอีหยังแหน่เดี๋ยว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 สิมาบอกให้ฟังครับพี่น้อง ก็สิมาบอกให้ฟังว่า อันหนึ่งอันหนึ่ง อันหนึ่งก็ เบต้ากลูแคน จารีตจะ จากยีสต์ กาแฟอาราบิก้าแล้วก็ คอลลาเจน จังสิกะโอเคครับพี่น้องอืมอืมโอเคเอาเดี๋ยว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 ยังก็สิมาบอกให้ฟังนะครับพี่น้องเอา <coughs> ก็อย่าลืมครับพี่น้องอืม เพิ่นว่าคติพจน์เพิ่นครับพี่น้อง มีเงิน มีพี่มีน้อง มีทอง มีน้องบ่ขาด ตอนมี มีแต่คนนับญาติ ตอนขาด มองหาญาติก็บ่มีพะนะ ปาดมาสั่งเว้าถูกแท้ <laughs> โอ้ยอือๆตอนมีเงินก็โอเคนับญาติครับอืมอ่ามีพี่มีน้องมีหยังมาหุ้มมาหอมอืมมีรถมีลามาจอดเต็มแล้วเออตอนมีเด้ ตอนมี ตอนมีเงินน่ะมีพี่มีน้องมันทับไป ตอนมีทองมีทองกับมีน้องบ่ขาดครับพี่น้อง น้องหลาน้องสาวน้องชายน้องเอ้ยโอ้ยตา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 ยนี่บัดพ่อพ่อบ่มีเด้อบัดนี้ <laughs> พ่อพ่อบ่มีเด้อบัดนี้เฮ้ยพ่อตอน เออ ตอนมีทองก็มีน้องบ่ขาด ตอนมีมีแต่คนนับญาติแต่ว่าตอนขาดมองหาญาติก็บ่มีนี่แล้วครับพี่น้องอือมองหาญาติก็บ่มีครับเออผู้ที่สิไปหยิบช่วยหยิบยืมมองหันมองนี้เนี่ยโอ้ตาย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 เฮ็ดจังไดน้อเฮ็ดจังไดน้อมันยังค่อยสิมุมแรงเนาะกูเนี่ย <laughs> เป็นข้าราชการเกษียณอยู่ครับพี่น้อง แต่ แต่ว่ามันก็ต้องการกำลังใจอยู่เด้เนาะเห็นว่าก็ได้เออบ่แม่นเป็นข้าราชการเกษียณแล้วมิดซีรีเด้เนาะเห็นว่า <laughs> เอาก็อย่าซ้ำเติมกันหลายแม่นเนาะว่าได้เห็นว่าก็ได้เห็นว่ามันบ่มีมันก็บ่ได้ใช่ว่าสิบ่แม่นบ่มี แล้วบ่มีเลยดอกอืม เพราะว่าเป็นข้าราชการอยู่เนาะก็โอกาสที่สิขึ้นไปไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปมันก็มีอยู่ในการที่สิ อ่า หา หม้องญาติหม้อง พี่น้องป้องปายอยู่หม้องหั้นที่สิมาช่วยเหลือก็โอเคครับพี่น้องอืมโอเค ส่งสังคมสมัยซุมื้อนี้ก็ พอได้ดีก็นับญาติครับพี่น้องอืมพอได้ดีก็นับญาติ พอกูพลาดก็ซ้ำเติม ที่กูบ่อวดก็บ่ได้แปลว่ากูบ่มีว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> แค่บางทีกูบ่อยากให้ไผมาเสีย ในวันที่กูล้มกูจำได้เบิด ไผเหยียบย่ำกูแหน่ ไผพากูไปต่อ คนจริงเขาบ่เบ่งคนเก่งเขาบ่ขี้โม้เด้อเออจำไว้ครับพี่น้อง คนเก่งเขาบ่ได้ขี้โม้ครับอืม กะโอ้ยตายจักสิว่าจังได๋ล่ะนี่ก็ได้ <laughs> เฮ้ยโอ้ยเอา คนจริงเขาบ่ได้อวดโม้ดอกอืม บ่ได้คนคนเก่งเขาบ่ได้ขี้โม้ดอกกะกะอยู่ธรรมดานี่แหล้ว ก็ในเมื่อบ่มีญาติเนาะอืมบ่มีพี่มีน้องเนาะก็จักสิว่าจังได๋แหล้ว <laughs> โอ้ย กะเฮ็ดจั่งใดได้เนาะมันก็สิ ในในเมื่อเพิ่นว่าเฮ็ดแบบนี้มันผิดแล้วก็ ก็สิถิ่มไปตั่ว <laughs> เอาเอากูตายก็บ่ต้องมาเผากูตั่วสิว่าตั่ว <laughs> เอ้าก็โอเคครับพี่น้องอือก็มองหาญาติก็บ่มีก็คือว่านั่นล่ะว่าเออ พอกูพลาดแล้วพอกูพลาดแล้วก็ยังมาซ้ำเติมกูอีก ที่กูบ่อวดน่ะก็บ่ได้แปลว่ากูบ่มีมีอยู่แต่ว่ามันบ่หลายอืมในบางที่การเอ่อที่ตอนกูล้มนี่กูจำได้เบิดแล้วว่าผู้ใดช่วยกูแหน่ผู้ใดบ่ช่วยกูผู้ใดเหยียบย่ำกูผู้ใดเฮ็ดจั่งใดแหน่ต่อกับกูนั่นเออกูก็สิค่อยๆเบิ่งไปแล้วก็ค่อยแยงไปซั้นตั่ว <laughs> เออเออเออเอาก็สิค่อยๆเบิ่งไปตั่วเนาะเห็นว่าก็ได้ เอ้าก็ก็ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณขอบคุณขอบคุณอ่าขอบคุณดีเจน้องครับอืมที่เอากาแฟกาแฟ V Coffee ครับอ่า ที่ three in one อืม ที่ three in one ครับพี่น้องกาแฟอาราบิก้าผสมสารสกัดจากธรรมชาติครับพี่น้องยี่สิบสามชนิดครับกะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณขอบคุณครับผมขอบคุณกะตอนนี้ก็กำลังกินอยู่ครับพี่น้องอืมกินอยู่ก็เป็นกาแฟวีคูต้าวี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 คอฟฟี่ครับวีคอฟฟี่ครับกะติดต่อกับดีเจหนองชัยเด้อดีเจหนองชัยกะศูนย์แปดสี่สองหกหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ครับศูนย์แปดสี่สองหกหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ครับผมกะลองติดต่อกับเพื่อนเอาบอกว่ามาจากรายการหนุ่มบ้านไผ่ว่าจังเสียหนุ่มได้ยินแต่หนุ่มบ้านไผ่ละว่าว่าจังซี่เด้อก็โทรเข้าไปแล้วก็ได้ยินแต่หนุ่มบ้านไผ่ละว่าว่าจังซี่เด้อครับผมก็เลยว่าเออกินแล้วมันเป็นจังไดเดี๋ยวกินได้แล้วมันสิมีอาการเป็นจังไดเนี่ยกะเดี๋ยวสิบอกให้ฟังครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะมื้อนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ก็เดี๋ยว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 สิบอกให้ฟังครับพี่น้องว่ามันเป็นจังไดเนี่ยครับกะหลังจากที่เฮาเบิ่งพิจารณาจากการพิจารณาอาหารครับการพิจารณาอาหารกะมีอยู่ว่าข้าวเอ๋ยข้าวสุกจะต้องกินทุกบ้านทุกฐานถิ่นกว่าจะมาเป็นข้าวให้เรากินชาวนาสิ้นแรงกายไปทั้งปีต้องทนโดดทนแดดทนฝนทนลมหนาวจึงได้ข้าวจากนามาถึงนี่คนกินข้าวควรคิดดูให้ดี ชาวนามีคุณต่อเราไม่เบาเลย ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า ผู้คนอดอยากมีมากนักหนา สงสารบรรดาเด็กตาดำๆเอา กะ ธรรมดาครับพี่น้อง ธรรมดากะเกิด ในเมื่อมันเกิดเป็นวัฏชีวิตเป็นชีวิตวัฏสงสารก็ต้อง อ่า สงสารเป็นธรรมดาครับพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆครับผม เอามื้อนี้ก็คือสิแม่นจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องอืมจบคลิปไว้แค่นี้ก็มื้ออื่นจังค่อยสิได้พ้อกันใหม่ครับอืม ก็เวลาแปดนาฬิกา แปด นาฬิกาจนฮอดเก้านาฬิกานี่แหละครับผมก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับก็ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับที่ให้ เกียรติติดตามรับฟังรายการเป็นประจำก็ขอบคุณขอบคุณสุผู้สุคนครับพี่น้องก็อย่าลืมครับคันถ้า อ่าเบิ่งเลยแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมนำแน่ก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับขอบคุณขอบคุณทุกคู่ทุกคนนะครับขอบคุณครับ ครับก็สำบายดีครับมีรักแฟนรายการที่ก็ลอกสุขุสุขคนครับพี่น้อง มื้อนี้ผู้ขับหนุ่มน้อยน้ำมนต์คนบ้านไผ่ครับหนุ่มบ้านไผ่คนโกคนโซ่ผู้หายใหญ่นั่นละมาพบมาพอกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมครับ <laughs> เอาก็มาพบมาพอกันคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง ก็เป็น เป็นสิ่งที่ดีครับพี่น้องก็จังจังมื้อนี้ก็ได้ มีมีแนวแปลกๆครับพี่น้อง ก็มี V Coffee V Coffee ครับพี่น้องอ่าอาราบิก้าชั้นดีแล้วก็ผสม สารสกัดจากธรรมชาติยี่สิบสามชนิดพุ่นเด้ครับพี่น้อง ยี่สิบสามชนิดพุ่นเด้บ่แม่นธรรมดาเลยเนี่ย <laughs> ยี่สิบสามชนิด ตอนนี้ก็ดื่มอยู่คือกันครับพี่น้องตอนนี้ก็กินอยู่คือกัน ครับผมก็ ก็ขอบคุณน้องชัยครับดีเจน้องชัยที่ ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการแล้วก็เลยเอาเอามาให้ซิมครับพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆครับอืมเอามาให้ซิม ถือว่าใส่ได้ครับพี่น้องรสชาติกลมกล่อมครับ ก็ โอเคครับพี่น้องอืมโอเคครับ ก็ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ยี่สิบสาม ชนิดครับ ยี่สิบสาม ชนิด เดี๋ยวยังสิมาบอกให้ฟังว่าในจำนวน ยี่สิบสาม ชนิดนั้น มีอีหยังแหน่อืมจังซี้จังซี้ก็มีอีหยังแหน่เดี๋ยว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 สิมาเว้าให้ฟังครับพี่น้องก็สิมาเว้าให้ฟังว่าอันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งก็เบต้ากลูแคนจารีสจะจากยีสต์กาแฟอาราบิก้าแล้วก็คอลลาเจนจังซี่ก็โอเคครับพี่น้องอืมอืมโอเคเอาเดี๋ยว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 ยังก็สิมาบอกให้ฟังนะครับพี่น้องเอา <coughs> ก็อย่าสิลืมครับพี่น้องอืมเพิ่นว่าคติพจน์เพิ่นครับพี่น้องมีเงินมีพี่มีน้องมีทองมีน้องบ่ขาดตอนมีมีแต่คนนับญาติตอนขาดมองหาญาติก็บ่มีพะนะป๊าดมาสร้างเว้าถูกแท้ <laughs> โอ้ยอือๆตอนมีเงินก็โอเคนับญาติครับอืมอ่ามีพี่มีน้องมีหยังมาหุ้มมาหอมอืมมีรถมีลามาจอดเต็มแล้วเออตอนมีเด้ตอนมีตอนมีเงินน่ะมีพี่มีน้องมันทับไปอืมตอนมีทองมีทองกับมีน้องบ่ขาดครับพี่น้องน้องหลาน้องสาวน้องชายน้องเซ้ยโอ้ยตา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 ยเออบัดพ่อพ่อบ่มีเด้อบัดนี้ <laughs> พ่อพ่อบ่มีเด้อบัดนี้เฮ้ยพ่อตอนเออตอนมีทองก็มีน้องบ่ขาดตอนมีมีแต่คนนับญาติแต่ว่าตอนขาดมองหาญาติก็บ่มีนี่แล้วครับพี่น้องอือมองหาญาติก็บ่มีครับเออผู้ที่สิไปหยิบฉวยหยิบยืมมองหันมองนี้เนี่ยโอ้ตาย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 เฮ็ดจั่งใดน้อเฮ็ดจั่งใดน้อมันยังค่อยสิมุมแรงเนาะกูนี่ <laughs> เป็นข้าราชการเกษียณอยู่ครับพี่น้อง <laughs> แต่แต่ว่ามันก็ต้องการกำลังใจอยู่เด้เนาะเห็นว่าก็ได้เออบ่แม่นเป็นข้าราชการเกษียณแล้วมิดซีรีเด้เนาะเห็นว่า <laughs> เอาก็อย่าซ้ำเติมกันหลายแม่นเนาะว่าได้เห็นว่าก็ได้เห็นว่ามันบ่มีมันก็บ่ได้ใช่ว่าสิบ่แม่นบ่มีแล้วบ่มีเลยดอกอืมเพราะว่าเป็นข้าราชการอยู่เนาะก็โอกาสที่สิขึ้นไปไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปมันก็มีอยู่ในการที่สิอ่า หา หม้องญาติหม้อง พี่น้องป้องปายอยู่หม้องหั้นที่สิมาช่วยเหลือกะโอเคครับพี่น้องอืมโอเค ส่งสังคมสมัยซุมื้อนี้กะ พอได้ดีก็นับญาติครับพี่น้องอืมพอได้ดีก็นับญาติ พอกูพลาดก็ซ้ำเติม ที่กูบ่อวดก็บ่ได้แปลว่ากูบ่มีว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> แค่บางทีกูบ่อยากให้ไผมาเสีย ในวันที่กูล้มกูจำได้เบิด ไผเหยียบย่ำกูแหน่ ไผพากูไปต่อ คนจริงเขาบ่เบ่งคนเก่งเขาบ่ขี้โม้เด้อเออจำไว้ครับพี่น้อง คนเก่งเขาบ่ได้ขี้โม้ครับอืม กะโอ้ยตายจักสิว่าจั่งใดล่ะนี่ก็ได้ <laughs> เฮ้ยโอ้ยเอา คนจริงเขาบ่ได้อวดโม้ดอกอืม บ่ได้คนคนเก่งเขาบ่ได้ขี้โม้ดอกกะกะอยู่ธรรมดานี่แหล้ว ก็ในเมื่อบ่มีญาติเนาะอืมบ่มีพี่มีน้องเนาะก็จักสิว่าจั่งใดแหล้ว <laughs> โอ้ย กะเฮ็ดจั่งใดได้เนาะมันก็สิ ในในเมื่อเพิ่นว่าเฮ็ดแบบนี้มันผิดแล้วก็ ก็สิถิ้มไปตั่ว <laughs> เอ้าเอ้ากูตายก็บ่ต้องมาเผากูตั่วสิว่าตั่ว <laughs> เอ้าก็โอเคครับพี่น้องอือ ก็ มองหาญาติก็บ่มีก็คือว่านั่นล่ะว่าเออ พอกูพลาดแล้วพอกูพลาดแล้วก็ยังมาซ้ำเติมกูอีก ที่กูบ่อวดนั่นก็บ่ได้แปลว่ากูบ่มีมีอยู่แต่ว่ามันบ่หลายอืม ในบางที่การ อ่าที่อันตอนกูล้มนี่กูจำได้เบิดแล้วว่าผู้ใดช่วยกูแหน่ผู้ใดบ่ช่วยกูผู้ใดเหยียบย่ำกูผู้ใดเฮ็ดจั่งใดแหน่ต่อกับกูนั่นเออกูก็สิค่อยค่อยเบิ่งไปแล้วก็ค่อยแยงไปซั้นตั่ว <laughs> เออ เออ เอ้าก็สิค่อยๆเบิ่งไปตั่วเนาะเห็นว่าก็ได้ เอ้าก็ ก็ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณขอบคุณขอบคุณอ่าขอบคุณดีเจน้องครับอืมที่เอา กาแฟ กาแฟ V Coffee ครับ อ่า ที่ three in one อืม ที่ three in one ครับพี่น้อง กาแฟอาราบิก้า ผสมสารสกัดจากธรรมชาติครับพี่น้อง ยี่สิบสามชนิดครับ กะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณขอบคุณครับผม ขอบคุณกะตอนนี้ก็กำลัง กินอยู่ครับพี่น้องอืม กินอยู่ ก็เป็น กาแฟวีคูต้าวีวีวี วีคอฟฟี่ครับวีคอฟฟี่ครับ ติดต่อกับดีเจหนองชัยเด้อดีเจหนองชัย ก็ศูนย์แปดสี่ สองหกหนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ ศูนย์แปดสี่สองหกหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ครับผมกะลองติดต่อกับเพื่อนเอาบอกว่ามาจากรายการหนุ่มบ้านไผ่ว่าจังเสียหนุ่มได้ยินแต่หนุ่มบ้านไผ่ละว่าว่าจังซี่เด้อก็โทรเข้าไปแล้วก็
กดไลค์
ได้ยินแต่หนุ่มบ้านไผ่ละว่าว่าจังซี่เด้อ
กด Subscribe แล้วก็กดแชร์
ครับผมก็เลยว่าเออ
ให้กับผมด้วยนะครับ
กินแล้วมันเป็นจังได
หนุ่มบ้านไผ่ครับ
เดี๋ยว กินได้แล้วมันสิมีอาการเป็นจังไดเนี่ยกะ เดี๋ยวสิบอกให้ฟังครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะมื้อนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ก็เดี๋ยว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 สิบอกให้ฟังครับพี่น้องว่ามันเป็นจังไดแน่ ครับกะ หลังจากที่เฮา เบิ่ง พิจารณาจาก การพิจารณาอาหารครับ
ฝากกดไล
การพิจารณาอาหาร
ค์กดแชร์ให้เด้ออย่าลืมเด้
มีอยู่ว่า ข้าวเหนียวข้าวสุก
อกด subscribe
จะต้องกินทุกบ้าน
อยากเป็นยูทูบเบอร์คุณก็ทำได้ซอยกันกดเข้ามา
ทุกฐานกิน กว่าจะมาเป็นข้าวให้เรากิน ชาวนาสิ้นแรงกายมาทั้งปี
สิได้พาม
ต้องทนเหนื่อยทนแดดทนฝนทนลมหนาว
วน
จึงได้ข้าวจากนามาถึงนี่ คนกินข้าวควรคิดดูให้ดี ชาวนามีคุณต่อเราไม่เบาเลย ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า ผู้คนอดอยากมีมากนักหนา สงสารบรรดาเด็กตาดำๆเอา กะ ธรรมดาครับพี่น้อง ธรรมดากะเกิด ในเมื่อมันเกิดเป็นวัฏชีวิตเป็นชีวิตวัฏสงสารก็ต้อง อ่า สงสารเป็นธรรมดาครับพี่น้องก็ขอบคุณในไลน์ครับผม เอามื้อนี้ก็คือสิแม่นจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องอืมจบคลิปไว้แค่นี้ก็มื้ออื่นจังค่อยสิได้พ้อกันใหม่ครับอืม ก็เวลาแปดนาฬิกา แปด นาฬิกาจนฮอดเก้านาฬิกานี่แหละครับผมก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับก็ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับที่ให้ เกียรติติดตามรับฟังรายการเป็นประจำก็ขอบคุณขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง ก็อย่าลืมครับคันถ้า อ่าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมนำแน่ก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับขอบคุณขอบคุณทุกคู่ทุกคนนะครับขอบคุณครับ